บ
สวัสดีครับ
ฮอดแล้วครับบ้านพี่แม่นวันนี้วันครับ
เอาลุงหลาม
โอ้ จะอยู่ดีแต่นี่ไหม ฟาร์มกล้วยฟาร์มงัวเพิ่นครับพี่น้องครับ
10 ปีลำเศร้าปีลำก็จะมาหุ่นกันที่ประเบียดแท้
เอ้า บ้านนางกินบ้านเฮียไหนขวางวะ
โอ้
เพิ่นถึงนิมนต์มาเนาะ
ผู้ใดเอิ้นมาเดี๋ยวนี้บุญเอียง
เงาะกินบ่กาแฟเงาะไอ้เอาวะ
พระเจ้าเอิ้นแต่หมู่หนึ่งนะ
เงาะ
โอ้
เขาข้างหลังผมเนี่ยเขาข้างหลังผมเนี่ย
แล้วต้มน้ำมันร้อนแล้วก็ทิ่มฟอกลงก็เอา มาปรุงนอกเลยล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนั้น
บ่ไปแซ่เด้
บรรยากาศแค่นั้นแหละ
บ่ได้แซ่บัดเฮามาปรุงแล้วสิเป็นต้มน้อยเอิ้นต้มน้อย
เจ้าคือเป็นตะหนาวแห้งเสียเลยนี่บ่
อ๋อเพิ่นว่าแต่งคือนายห้อยกล้วยเด้อ
โอ้
บ่แม่นนี่แหละห่อนแทนเด้
แห้งว่ะมันเป็นเล่าหนาว
พอคนมักน้ำอยู่แล้ว
ประเภทว่าหนานี่สิขาวตลอดเพราะว่าสิไปเล่นมื้อแลงต้องแต่งไว้ตั้งแต่เที่ยง
พออาบน้ำมาเด้
เจ้าช่วงหนึงคือเห็นเขาอันแช่ลงสี่หามือแล้วนี่ไปรีวิวอันเครื่องเสียงให้เขาบ่
เครื่องเสียงไป
จักแล้ว
ผมบ่เลยวะ
อันไม่ร้องเพลงนี่แม่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
รถอีกบ่
บ่ครับมาสองคน
เอาภาพมาเบิ่ง
คันนี้มาสองคนตะไดครับ
เด้อ
งานบ่ได้มีผู้ใด เป็นรถไอ้ตู้เซฟมานะ มึงได้นอนไปนี่
แน่นอนแล้ว
โอเค
ปาก
อ๋อจุเผ็ดในยุ
บ่ไปกินย้อนลาบเลือดบ่มันเป็น
เผ็ดในยูแถวว่าใหญ่อยู่นี่ไหม
โอ้ย
แต่ว่าดีใจนะจังว่า
เนาะแต่อยู่เนาะ อันบ่มีงานให้พญาแหลมมานอนเฝ้าอยู่นี่นะเด้อเนี่ย
สมชื่อสมเสียง
ได้ตัวอยู่ได้หลายคนเลี้ยงไว้
สมชื่อสมเสียงนี่ดีเด้
เออ
ต้องได้ไหม
เมื่อเช้าตำรวจขอตรวจเยี่ยวครับว่า
มันคือติล่ะ
อยู่ไส
อยู่เซบุ
แต่พี่ก็ว่าตู่ก็คืออยู่
มึงให้เขาตรวจว่าบ่เนี่ย
อันพี่บีว่ามาจากสาวหน่อยครับโอ้ไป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 เพิ่นว่า
พ่อบ่ให้มันตรวจแล้วเหี่ยว
ก็บ่ให้ตรวจแล้วเนาะ
ตรวจยัง
ขี่มันเหี่ยวเลยตรวจเลย ขี่มันตรวจเลย
แหม
ว่าอีกว่า
อะไรล่ะ
ดีดีดี
แหมไอเอ็กแซในตำนานพี่ออสกาแฟเอาไหมลาเต้นี่ผมมันซื้อไอ้สองแล้วมันแถมแก้วเอาผมให้แก้วด้วย ลาเต้นะ
ขอบคุณครับ กำลังต้องการพอดี
ไม่หวานมากนะ เอาพี่เอารถเข้าทางไหนนี่
GPS มามันมาผมมา
ป๊อด กล้วยเราขึ้นหลายตัวเถอะ ป๊อด ปาดกล้วยแม่ โอ้ยมีหอดพัดลมครับ เอาย้ำแดดร้อนๆมันมาฮ้อนบ่ไอ้ หนู ย้ำเดือนมีนาเมษานี่มันก็สิเอาเสียงบ่ ปาดว่ามันมีสองสามตัว เป็นฟาร์มเลยตัวนี้ <coughs> เอามันคือบ้องหนังสีนัว โอ้ยฟาร์มเลยฟาร์มเลยเป็นฟาร์มเลย ปาดขักไงดีวะ โอ้พี่น้องครับว่ามันมีตัวสองตัวครับ คุณน่ะเชียร์ เนาะ เนาะ <coughs> โอ้ตัวนี้มันสิหวงลูกมัน มันมีลูกหน่อย มันสิหวงลูก ว่ากล้ายางหรอกพี่น้องเอ้ยเขาแหลมให้ พี่เอาดูมันหวงลูกมัน
ตัวนั้นมันพ่นพูดพูดพูดอ่ะตัวนั้นน่ะ
นั่นไงมันมีลูกน้อยอ่ะ มันหวงลูกมัน
อ๋อผมเข้ามาเนี่ยมันผมผ่านมันพูดฟาดพูดฟาดใหญ่เลยลองว่าไปดิ
ปอดเงินว่ามันมีโตสองโต
มีเป็นสิบ
เกือบ50 1 2 3 4ประมาณ30ตัว <coughs> 40ตัว <coughs> เอาคือเห็ดคักแท้นี่แม่ ไอ้แม่นไหม เอาติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
ติด
ฮะ เหรอ
ติดของเราไง ติดของเราเต็มๆอ่ะ
มือเจ้าผู้แขนป้อนไข่ไอ้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว ไอ้ยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขาไอ้ได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง เอาเสียงบ่ดีตีคือเฮ็ดหนา จังสีใส่เอา โอ้ย สงสัยเสียงไม่ดีมันจะผิดผม <laughs> หูจักบ่เพียงยืนหนึ่งมันเขายืนมามันไอ้อะผู้ใดร้องเนี่ยหูจักบ่ เออ โอ้ยเจ็บคอ หาน้ำอุ่นกินดีกว่า ยืน แม่ม ยันติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้องเต็มๆเลยล่ะ ส่งให้จำหน่วยแล้วปลดให้ เพลงนี่โอ้นี่เด้น้ำอุ่น
ใช่ใช่ให้อาจารย์เลยกดให้
นะฮะฮะ นี่แม่เจ้าไป อันติงลิงติง ยังแม่โฆษณาเครื่องเสียงเขาแม่พออยู่ร้านยังร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแม่ มันตะโดนเราตีเฮ้ยจังได
โอ้ของไอ้ พยักบ่ง
แม่นบ่
แต่เสียงอีสานบ่
บ่แม่นไอ้ ตู้ลำโพงหน่อยนี่แม่นมันมีไม้ไหม
ไม่ใช่เนาะ
นี่ไส
เกิดยังขึ้น
เอาเขาเราไปลองเจ้าแต่งตัวเป็นผู้เฒ่าแม่ผู้หญิงแม่ผมขาวๆแม่ เจ้าไปลองใส่ไม้เขายืนแม่อยู่ร้านไหนเนาะบ่แม่นอยู่โกสุมติ
ยังว่าพ่อจำอะไร
โอ้แหวนนี่คืองามแท้พ่อแหวนนี่แม่
ออกใหม่
เนี่ยใส่เบิ่ง
ว่าถ่ายรูปเลยเด้อลูกขอบ
ครับครับครับ
โอ้ ธรรมดานี่ผู้ใดถ่ายรูปแล้วเราหงุดหงิดเราได้หลังหัน
แม่นบ่
พี่น้องกันเจ้าจังให้ถ่ายเด้ ต้องหนหวยคน
มาโอกาส
เออ เอ้ยถ่ายตุลูแม่มแต่เนาะติเพิ่นว่า
ไปแล้วก็ขอบคุณค่ะ
เออ เราก็รอหอมแก้มเขาแม่นบ่ผู้ใดให้หอมแก้มมึงสิ
ใครเนี่ย อันนี้ว่าขอบคุณค่ะ
ฮอดบ้านไอ้แม่นแล้วมาฮอดจังโมงแล้วพอ
ว่าหันนี่
เอานั่งมาพันท่านสิมาที่
เอาติดมากับมาพ่อนี่เลย
มาพ่อเขา
เพิ่นเตรียมไว้ให้เล่นบ่ลาบงัว เบอร์ พระเอกมิวสิก
ว่ามัน ปรุงได้แล้วก้อยนั่นอ้วนต้มน่ะ
เออ
ต้มน้อย
ครับ เอาขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณ FC พ่อแหลมน้ำเด้อ
ครับขอบคุณครับ
กสิมา สั่งข้อมูลเตือน ให้พี่น้องครับกับ เงาะน้อย
สวัสดีครับ
ลำเพื่อน Official หรือว่าเงาะน้อยเพชรบันแพง
ครับผม
น้องลุงครับ วันนี้มาฮอดแล้ว ฟาร์มงัวฟาร์มกล้วยของพี่แม่นจักรพันธ์ครับ เดี๋ยวสิคว้าตัวไปกินข้าว กับบอสเป็นหมู่เพิ่นจะข้าวครับพี่น้องครับ แล้วก็สิ
ไปใช่ละ
ภารกิจมื้อนี้ก็สิถ่าย MV
เพิ่นนั่น
มาเล่นโอ้บ่แม่นถ่าย MV ตัวละมื้อนี้มาเล่นมาม่วนบ้านพี่แม่นเพราะว่ามื้อนี้เล่นอยู่ชัยภูมิครับอยู่ใกล้ห่างกันประมาณ10กว่าโล ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ